จุดแข็งแรกนะคะก็
ครับ
เป็นที่กองรู้สึกภูมิใจ
อืม
คือกรองได้
สวย
ได้เติบโตในหลากหลายที่หลากหลายวัฒนธรรม กองก็ไปเรียนต่างประเทศดังนั้นเนี่ยเรา
ครับ
เรารู้สึกว่าเราเปิดกว้างที่จะยอมรับอย่าง multicultural ซึ่งแปลว่าพหุวัฒนธรรมนะคะ
ครับ
อืม
เอิ่มแล้วก็ความหลากหลายในเรื่องของชาติ
อืม
gender ด้วย
ครับ
เนี่ยแหละค่ะจุดแข็งก็เราค่อนข้างจะ flexible จุดอ่อน
ไม่มี
มีค่ะ
อ่ามีโอเค
เป็นอะไรครับอ่ะบอกแฟน
ที่ต้องพัฒนา
ครับ ที่ต้องเหลาให้คมกว่าเดิมอ่ะ
ต้องเล่นโซเชียลมีเดียให้มาก
ๆอ๋
อ๋อเหรอ
ขึ้นพอกองเรียนเสร็จปุ๊บ
อ
กองก็โอเคเล่นเล่นโซเชียลมีเดียนิดหน่อย
อืม
เสร็จแล้วกองก็จะออกไปละปลูกผักไปทำงานจิตอาสาใช่ค่ะนั่นคือสิ่งที่กองขาด
อืม
เพราะว่าการประกวดเนี่ย เวลาผู้คนเรียนรู้นะคะ เราเรียนรู้จากสื่อ
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการมาประกวดเราจะเป็น role model เนาะ
ครับ
อืม
ก็ต้องแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ถ้าเราอยากให้ผู้คนเสพเรื่องราวดีๆ
อืม
เราก็ต้องแชร์เรื่องราวดีๆกับผู้คน
ปีนี้คู่แข่งที่เราคิดว่าน่ากลัวที่สุด
น่ากลัวที่สุด
หรือว่า
อื ม
ตึงมือที่สุดคนนี้แหละ เป็นเอ่อคนที่เราต้องคอยระแวดระวังเขาไว้นิดนึง
ห้ามตอบตัวเองด้วยใช่ไหมพี่อู๋
ใครครับ
ใช่
ใช่
อันนี้เป็นคำถามที่ทุกคนมาต้องตอบ
ทุกคนมาต้องโดนถามนะอืม
พร้อมค่ะ
โอเคเอาเลยครับ
อ่า
มองเข้าไปในกล้องฮะ สมมุติว่าคนคนนั้นที่เรากำลังจะพูดถึงเธอกำลังดูอยู่ อยากจะฝากข้อความอะไรไปหา
เอ่มอย่างอย่างแรกเลยนะคะขอบอกทุกคนว่าทุกคนน่ากลัวอ่
เอาบอกชื่อก่อนว่า ครับ
อ่า
อ๋อ
า
ไม่ได้ครับ
แต่มีหนึ่งคนที่กรองคิดว่าคนเนี้ย
ครับผม
มีความสามารถพิเศษมากคือเจสซี่ค่ะน้อง
อืม เจสซี่นะ
โอ
เจสซี่ใช่
อืม
ใช่ค่ะ น้องเจส้ซี่เอิ่มสวยเก่งมีความสามารถ
อืม
ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้สึก หวั่นไหว
อ่า
เออ
โห เนี่ยมุมเนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย วู้ อ่า